สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา อธิบาย โปรแกรม Calculator นะครับ ที่มีการเช็คค่า หรือ validation นะครับ ที่ติดค้างไว้กับสุทัศน์และสุทินนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ในโปรแกรมนี้ผม ทำการสร้างไว้แล้วนะครับ แต่ติด error นิดหน่อย ก็เลยมาอธิบายให้เพื่อนสุทัศน์และสุทินได้เข้าใจนะครับ ใน error ที่ error และการทำงานของโปรแกรมนะครับ เริ่มแรกผม สร้างไฟล์ calvar นะครับ ก็คือสร้างฟอร์ม calvar และกำหนดโค้ดไปดังนี้นะครับ ก็คือ ผมจะสร้าง text field มา 3 ตัวนะครับ ก็คือ x y และ result นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น drop down list นะครับ ที่เป็น operation นะครับ เรียกว่าบวกลบคูณหารนะครับ ส่วน error summary ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ส่วนที่จะแสดง error ออกมานะครับ ว่า error เพราะอะไรนะครับ ต่อไป ผมก็ทำการสร้างโมเดลมาเพิ่มนะครับ ผมตั้งชื่อว่า calvar form นะครับ จากนั้นผมก็ได้ทำการเขียนโค้ดลงดังนี้คือสร้างคลาส calvar form extend มาจาก c form model นะครับ และสร้างตัวแปรมา 4 ตัวนะครับ คือ x oper y และ result นะครับ จากนั้นผมจะสร้างฟังก์ชัน rule มานะครับ เพื่อ เช็คว่า มีการส่งค่ามา เป็นแบบ ตัวอักษรหรือตัวเลขนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็คือ ตรง require เนี่ยครับ ผมให้มัน require x y และ oper นะครับ ก็คือเราต้อง กำหนดค่าลงไปนะครับ ก็คือในฟอร์มเราต้องมีค่าอยู่3ตัวเนี้ยครับ จากนั้นผมก็ให้ x และ y เป็น numerical นะครับ ก็คือเป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ มีอยู่ 2 อย่างง่ายๆนะครับ ต่อไปเป็น attribute นะครับ ก็คือ attribute label ก็คือ label ของมันนะครับ ก็คือ x กับ please input x และ y ก็คือกับ please input y นะครับ ก็นี่คือ please input x และ please input y นะครับ หน้าตาของโปรแกรม calculator นะครับ ต่อไปผมก็จะสร้าง controller มานะครับ ชื่อว่า compute controller นะครับ ก็คือเป็นคลาสนะครับ ชื่อว่า compute controller นะครับ extend มาจาก controller ครับ จากนั้นผมก็สร้างฟังก์ชัน ชื่อว่า action calva นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับหน้าฟอร์มนะครับ ชื่อหน้าฟอร์มกับชื่อฟังก์ชันเนี่ยจะต้องสอดคล้องกันนะครับ จากนั้นผมทำการสร้าง Object มาชื่อโมเดลนะครับ โดย new มาจาก calva form นะครับ ก็คือโมเดลตัวนี้นะครับผมมาทำการสร้าง Object นะครับ ชื่อว่าโมเดล จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง if check นะครับ if reset ว่ามันมีการส่งค่ามาหรือเปล่า มีการส่งค่ามาหรือยัง ถ้ามีแล้ว ผมก็ให้ค่าที่มันส่งเนี่ยเก็บลงไปใน attribute นะครับ จากนั้นผมก็มาทำการเช็คอีกรอบนะครับว่า if model validate นะครับ ก็คือไอ้ค่าที่ส่งมามันเป็นตัวอักษรหรือตัวเลขนะครับ ตามตรงเนี้ยครับ ตามรูของมันนะหรือว่ามีการส่งค่าที่มัน require มาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะแจ้ง error นะครับ ตรงเนี้ยครับ ตรง model validate นะครับ จากนั้นการทำงานก็คือ ถ้ามีการส่ง oper ถ้า oper เป็นบวกนะครับ ก็จะให้result เก็บ x กับ y ที่บวกกันนะครับ จากนั้นก็คือถ้าเป็นลบ oper มีค่าเท่ากับลบ ก็ให้ result เก็บ x ลบ y นะครับ และต่อไปก็คือ result เก็บ x คูณ y และหารก็เหมือนกันนะครับ จากนั้นตรง render เนี่ยนะครับ ก็คือผม จะ render ไปที่หน้าฟอร์ม calvar นะครับ และ มีค่าติดไปด้วยก็คือโมเดลของเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูการทำงาน เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ ว่าสมมุติเราไม่ใส่ค่าอะไรไปเลย โปรแกรม validate มันจะเตือนอะไรบ้างนะครับ มันจะเตือนอะไรบ้างปุ๊บผมคำนวณไปเลย please input x cannot be blank ก็คือคุณต้องใส่ค่าว่างไปนะครับ จากนั้นผมก็ลองใส่ค่าว่างดูนะครับ ก็คือผมจะใส่เป็น3บวก3นะครับ คำนวณผลที่ได้ก็คือมีค่าเท่ากับ6นะครับ และจากนั้นผมทดสอบvalidation นะครับ ก็คือใส่ตัวอักษรเข้าไป ผมจะให้ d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  บวก3นะครับ กดคำนวณ validation ก็จะเตือนว่า please input x must be an integer นะครับ โปรแกรมของเรา ก็จะตรวจจับนะครับ ครับ ก็ในโปรแกรมนี้ก็ ไม่มีอะไรยากใช่ไหมล่ะครับ ก็ผมก็ขอจบ รายงาน ไม่ใช่เลย ขอจบ การอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนสุทินและสุทัศน์ คงจะเข้าใจในการอธิบายของผมนะครับ ขอบคุณครับ